สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับผมแนะนำตัวนิดนึงผมดร.มนูญชื่นชม เป็นผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยมันสระบุรี วันนี้ผมจะมาพูดถึงระบบไฮดรอลิกที่เราเรียกว่า Two Position Control เห็นไหมครับ Two Position Control เราสามารถที่จะยกน้ำหนัก ไปในโกดังของเราครับเลเวล1หรือเลเวล2ก็ได้แล้วก็มีกระบอกสูบตัวหนึ่งดัน น้ำหนักตัวนี้เข้าไปในโกดัง ได้เลยหรือ เราจะเป็น Two Position Control ในเรื่องของการปั๊ม2 step เห็นไหมครับ step แรก ปังปัง พอเลื่อนไป step ที่2ก็ปังปังอีกที มีแม่พิมพ์2ระบบ นะครับ เห็นไหมครับเราจะได้2ตำแหน่งเหมือนกันที่เราใช้ในงานอุตสาหกรรมการ control ลักษณะนี้มี3แบบนะครับแต่ละแบบเนี่ยอาจารย์จะเจอทั้งในส่วนของอุตสาหกรรมทั้ง3แบบเลย เพราะบางครั้งเนี่ยในอุตสาหกรรมเขาไม่รู้หรอกว่าอันไหนดีไม่ดีอันไหนทำได้ไม่ได้นะครับผมจะพูดทั้ง3แบบเลยนะครับแบบแรกคือแบบง่ายๆเลย เห็นไหมครับเรามีกระบอกสูบเรามี double solenoid Double solenoid คุณสมบัติของ double solenoid คือมีไฟเข้ามาปั๊บมันเลื่อนเลยมีไฟเข้าแป๊บหนึ่งมันเลื่อน นี่คือข้อดีของ double solenoid ก็คือประหยัดไฟนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ single solenoid เราต้องมีไฟค้างเอาชนะแรงสปริง ตัวนี้คือข้อเสียของ single solenoid เห็นไหมครับผมต่อ PAB เข้าไปเพราะฉะนั้น สวิตช์ที่ผมควบคุมก็เป็นสวิตช์อย่าง position 2 ก็สั่งให้ออกกดไปธรรมดาเป็นพันปุ๊บตัวนี้ก็จะเลื่อน เราก็จะได้ position 2 ทันทีนะครับคือคืนที่ออกสุด พอเรากดสวิตช์ S1 เราก็ได้ position 1 ทันทีเลยนี่คือ ลักษณะง่ายๆเลย แต่ข้อเสียของมันของวงจรนี้ก็คือทุกครั้งที่มันอยู่ position 1 หรือ position 2 เราจะเรียกมันว่า loading pump คือปั๊มจะทำงานเต็มที่เลย วืดปั๊มจะทำงาน pressure gauge ทุกครั้งที่มันค้างตำแหน่งมันจะขึ้นเข้ากับค่า maximum ถ้าเราตั้งไว้ที่150 บาร์เกจจะขึ้นที่150 บาร์เลย นะครับ แบบนี้คือแบบที่1แบบที่2เรามาดูครับแบบที่2เนี่ยมันมี A0 กับ A1 อยู่ด้วยเดี๋ยวผมจะบอกว่าข้อแตกต่างระหว่างแบบที่1กับแบบที่2คืออะไร เห็นไหมครับสวิตช์ S2 ของผมที่ต้องการให้เลื่อนมาตำแหน่ง2เนี่ย นี่คือตำแหน่ง1นี่คือตำแหน่ง2เนี่ย ผมจะต้องมี A0 อนุกรมกับตัว start นั่นหมายถึงผมอยู่ตำแหน่ง1ผมสามารถกดไปสู่ตำแหน่ง2ได้กดปั๊บปื๊ดเคลื่อนที่ มาถึงชนตำแหน่ง 1 เมื่อไหร่ชน A1 เมื่อไหร่ ตำแหน่งผมก็สามารถสั่งให้กดปั๊บให้สั่งเคลื่อนที่เข้าไปอยู่ตำแหน่ง 1 ได้เพราะฉะนั้น มันอยู่ 1 เราจึงกด 2 ได้อยู่ 2 เราจึงกด 1 ได้อันนี้ก็คือ loading pump เหมือนกัน นะครับอาจารย์เห็นไหมครับ2อันนี้แตกต่างกันยังไงครับก็คือแตกต่างกันที่ว่าทุกครั้งที่ขนาดนี้เห็นไหมกระบอกสูบกำลังเคลื่อนที่อยู่ตรงกลางอยู่ผมสั่งให้มันเข้าไปอยู่ตำแหน่งหนึ่งได้เลย ซึ่งบางครั้ง step งานของมันต้องอยู่ 2 ให้เกิด 2 ก่อนถึงจะสั่งให้เข้าได้ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้ พอผมกดตำแหน่ง 1 ออกปั๊บผมจะสั่งให้มันกลับเลยไม่ได้เพราะมันยังไม่ได้ชน A1 เห็นไหมครับพอชน A1 ปั๊บเราถึงจะกดให้กลับไปที่ตำแหน่ง 1 เหมือนเดิม 2 ต้องอยู่ 1 จึงกดไป position 2 ได้อันนี้ต้องอยู่ position 2 ถึงกด 1 ได้นี่คือข้อดี ของวงจรที่ 2 นะครับแต่ทั้งสองวงจรนี้ยังไม่ดีที่สุดมันเรียกว่า loading pump เห็นไหมครับปั๊มมันจะทำงาน maximum เลย อันสุดท้ายนี่ดีที่สุดคือแบบที่ 3 เห็นไหมครับอาจารย์ครับ แบบที่ 3 เราใช้วาล์ว 4/3 ตัวนี้เป็นวาล์ว 4/3 ตรงกลาง P ต่อถึง T เห็นไหมครับทุกครั้งที่มันค้างตำแหน่งปั๊มจะวิ่งฟรีเลย ถ้าอาจารย์ดู gauge pressure ทุกครั้งที่มันค้างตำแหน่งมันจะชี้ที่ศูนย์เลยนั่นหมายถึงเรากำลังประหยัด พลังงานอยู่ประหยัดไฟอยู่เพราะฉะนั้นปั๊มมอเตอร์เป็นตัวขับปั๊มถ้าเราวัดกระแสที่มอเตอร์แทบ ไม่มี มันวิ่ง free load นั่นเองนะครับวิ่งฟรีเลย เราจึงเรียกมันว่า unloading pump ตัวนี้คือวงจรที่ดีที่สุดแต่แน่นอน มันมีสปริงทั้งสองด้านเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราสั่งมันเนี่ยพอเราปล่อยมือปั๊บมันจะมาค้างตำแหน่งเลยซึ่งเราไม่ต้องการ สิ่งที่เราต้องการคือ มันจะต้องมีไฟค้างจนถึงตำแหน่ง A1 คือตำแหน่ง 2 มันถึงจะหยุดเห็นไหมครับผมกดดูนะครับตัวนี้ A0 คือตัว protect ว่าอยู่ตำแหน่ง 1 ผมถึงจะกำหนด กด 2 ได้พอผมกดสวิตช์ S2 ปั๊บรีเลย์มันทำงานล็อกตำแหน่งนั่นหมายถึงมันเอาชนะแรงสปริงอีกด้านหนึ่งทำให้กระบอกสูบเราสามารถเคลื่อนที่จนสุดได้ พอสุดมาชน A1 เมื่อไหร่ NC ตัวนี้จะตัดพอตัดปั๊บ R2 ก็จะหลุดพอหลุดปั๊บโซลินอยด์ A บวกก็จะอยู่ตรงกลางพอดี เพราะฉะนั้นการอยู่ตรงกลางที่มันค้างตำแหน่งแหละปั๊มมันจะวิ่ง ฟรีก็คือเป็น unloading pump นี่คือข้อดี พอมันอยู่ตำแหน่ง 2 เห็นไหมครับ ก็คือ A1 ถูกกดแล้ว เราก็สามารถที่จะเป็นไงครับ ตัวนี้ A0 ก็จะกลายเป็น NC แล้วเพราะว่ามันถูกปล่อย พอเรากดตำแหน่ง 1 ปั๊บรีเลย์ตัวที่ 1ทำงาน พร้อมกับสั่งให้เข้าวืดพอสั่งให้เข้ามันเคลื่อนที่มาสุด A0 ตัวนี้ถูกกดมันเป็น NC นะครับถูกกดเลยจากรีเลย์ก็จะหยุด เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มันอยู่ตำแหน่ง 1 หรือตำแหน่ง 2 เนี่ย ปั๊มเราจะทำงานแบบ unloading pump เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีที่สุดเลย ตัวนี้ระบบนี้จะทำให้เราประหยัดพลังงาน ถ้าเราทำในโรงงานมีการค้างตำแหน่งเยอะแยะ แล้วเราไปใช้วงจร 1 หรือวงจร 2 เนี่ย การสูญเสียพลังงานเราจะเสียมาก เพราะฉะนั้นนี่คือข้อแตกต่างนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะต่อวงจรปฏิบัติให้อาจารย์ดูทั้ง 3 แบบเลยว่า มันทำงานไงแล้วมีข้อดีข้อเสียยังไง ตอนนี้พูดถึงทฤษฎีก่อนว่าทฤษฎีในเรื่องของ two position control เป็นไง แล้วก็ถ้ามันมี 3 position เมื่อไหร่ 4 position ที่จะให้เลเวลมันเคลื่อนที่ขึ้นลงได้ 3 4 เลเวลนั้น เราจะใช้ PLC มา control เราจะไม่ใช้รีเลย์ธรรมดา แต่ถ้าวงจรง่ายๆอย่างเงี้ยเราจะใช้รีเลย์มาควบคุมมัน เพราะจะประหยัดกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของวงจรทั้ง 3 วงจรนี้ข้อดีและข้อเสีย แต่เวลาเราไปอยู่ในอุตสาหกรรม เราจะเจอทั้ง 3 ตัวเลย เพราะว่าอะไรครับ ช่างเทคนิคหรือวิศวกรต่างๆ ก็จะไม่ค่อยรู้ถึงความสำคัญของคำว่า loading pump กับ unloading pump แล้วจะทำให้เราสูญเสียพลังงานมากมายนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าที่อาจารย์ติดตามผมคงจะได้ประโยชน์ในเรื่องของระบบไฮดรอลิกอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ผมจะเพิ่มความยากไปเรื่อยๆ และทำให้อาจารย์สามารถที่จะควบคุมในระบบไฮดรอลิกอุตสาหกรรมได้คล่องขึ้น ถ้ามีอะไรสงสัยก็ติดต่อมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี หรือบริษัทเอลเวประเทศไทยจำกัด หรือ partner เราก็คือบริษัท U4 นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้เหล่านี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านอาจารย์ครับ ขอบพระคุณครับ